คุณกำลังทำร้ายคนที่คุณรักอยู่หรือเปล่า หลายคนเชื่อว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ทำไมทำไมคนรอบข้างถึงตีตัวออกห่าง คุณอาจจะรู้สึกแย่ หากคนที่คุณรักทำเช่นนั้น บางสิ่งบางอย่างทำให้ความสัมพันธ์อันดีที่เคยมีจืดจางลงไป และอาจจะรู้สึกเหมือนถูกทรยศ เมื่อเขาจากไปในขณะที่คุณยังคิดว่า ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ คุณตัดสินความผิดถูกได้ คุณรู้ว่าคำพูดและการกระทำที่ไม่ดี จะทำลายความสัมพันธ์ของคุณ และคุณเชื่อมั่นว่าไม่ได้ก้าวก่ายเข้าไปในขอบเขตอันน่ารังเกียจนั้น แต่ความเป็นจริงแล้ว คุณหารู้ไหมว่าการที่เขาตีตัวออกห่าง ก็เพราะว่าคุณกำลังทำร้ายเขาอยู่ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แม้มันจะไม่เลวร้ายถึงขั้นที่ตีตราว่าคุณผิด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกนะคะ เพราะนิสัยบางอย่างของคุณกำลังทำร้ายคนรอบข้าง สิ่งเหล่านั้นได้สร้างพลังลบอันมีอำนาจที่จะทำลายล้างทุกสรรพสิ่ง ในเมื่อคุณเป็นคนสร้างพลังลบเหล่านั้น คุณจึงเป็นมลพิษของโลกใบนี้ค่ะ โดยที่ไม่รู้ตัว ไม่มีใครในโลกนี้ที่ชอบเป็นมลพิษหรอกนะคะ และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำไมใครๆถึงไม่ชอบคุณ บางคนตั้งตัวเป็นศาล คอยตัดสินคำพูดและการกระทำของผู้อื่น อย่างนี้ผิด อย่างนั้นถูกทั้งที่จริงๆแล้วเป็นเพียงความชอบใจและไม่ชอบใจของคุณเท่านั้นเอง มันไม่ได้ผิดกฎหมายที่จะทำเช่นนั้น และมันก็ไม่ได้ผิดอะไรที่จะทำเช่นนั้นด้วย แต่ไม่มีใครหรอกนะคะ ที่ชอบแบบนั้นเลย บางคนทำสิ่งที่ไม่ใช่ปัญหาให้เป็นปัญหา ทำปัญหาเล็กๆ ให้เป็นปัญหาใหญ่โตมหาศาล พลังลบจึงอัดแน่นในใจจนบวมเป่ง หากไม่ได้พูดไม่ได้ระบายจะอกแตกตายเคยเป็นไหมคะ อืม ดิฉันเจอมาเยอะค่ะ คนแบบ และคนที่คุณเลือกที่จะพูด หรือเลือกที่จะระบายปัญหาอันเต็มด้วยพลังลบเหล่านั้น ก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากคนใกล้ชิด คนที่คุณรัก พวกเขาก็ต้องมารับฟังปัญหาเหล่านั้นตลอดเวลา หากเป็นเรื่องที่จำเป็นก็พอรับได้ แต่บางทีคุณก็พูดเสียทุกเรื่อง จนถึงเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง พลังลบที่คุณปลดปล่อยได้ทำร้ายจิตใจของพวกเขาทีละนิดทีละนิด นานๆเข้ามันก็ราวกับถูกกระหน่ำด้วยขีปนาวุธและตบท้ายด้วยระเบิดนิวเคลียร์ นั่นแหละค่ะ เป็นสาเหตุที่พวกเขาต้องจากคุณไป แม้พวกเขาจะเข้มแข็งสักเพียงใด หากเจอสิ่งที่เกินกว่าจะรับได้ ความสัมพันธ์ก็จะขาดสะบั้นอย่างไม่อาจหวนกลับบางคนก็เป็นพวกเจ้ากี้เจ้าการ บงการชีวิตผู้อื่นโดยที่เขาไม่ได้ร้องขอ แม้คุณจะคิดว่าสิ่งที่คุณอยากให้เขาเป็นเป็นสิ่งที่ดี แต่ทุกอย่างมันมีจังหวะของชีวิตนะคะ เหมือนการก้าวลงบันได หากผิดจังหวะก็อาจจะตกลงมาเสียชีวิตได้เลยนะคะ ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเอง หากคุณไปทำให้ชีวิตเขาผิดจังหวะ ความสัมพันธ์ของคุณก็จะเสื่อมถอยตามไปด้วย จากชอบก็จะเฉย จากเฉยก็อาจจะถึงขั้นกลายเป็นเกลียด ซึ่งคุณก็คงไม่ต้องการให้มันเป็นเช่นนั้นใช่ไหมคะ หลายคนอาจจะโชคดีที่ไม่ได้มีนิสัยเหล่านี้ แต่บางครั้งความปรารถนาดีของคุณก็ไม่ได้รับการตอบรับที่ดี ซ้ำร้ายยังถูกตีตัวออกห่าง มันทำให้คุณเริ่มสับสน และไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น คุณก็แค่อยากจะบอกวิธีการที่คุณประสบความสำเร็จ แนะนำวิธีการที่ทำให้ชีวิตมีความสุข แต่ทำไมเขาถึงไม่เข้าใจ ทำไมเขาถึงรับไม่ได้ นั่นก็เพราะว่าวิธีการของคุณไม่อาจจะใช้ได้ในชีวิตของเขา ทุกคนต้องมีวิธีการเป็นของตัวเอง แม้ว่าเขาจะหายังไม่เจอ ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสามารถยัดเยียดวิธีการของคุณไปให้เขาได้ นั่นแหละค่ะ คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาต้องหลบเลี่ยง และสูญหายไปจากชีวิตคุณ บางคนก็ปรารถนาดี ไม่มีอะไรเลวร้าย นอกจากการไม่รู้จังหวะและเวลา แม้สิ่งที่เคยทำจะไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าเขากำลังใช้สมาธิจดจ่อกับเรื่องใดอยู่ สิ่งที่คุณพูดหรือทำนั้นก็จะไปทำให้เขาเสียสมาธิ ความหงุดหงิดก็จะเกิดขึ้นทันที และสิ่งที่เขาทำอยู่ก็จะต้องล่าช้าออกไป มีงานวิจัยนะคะ กล่าวว่าการเสียสมาธิครั้งหนึ่ง ต้องใช้เวลาอย่างน้อยอีก ยี่สิบ นาที ถึงจะสามารถกลับสู่เรื่องเดิมได้ หากคุณรบกวนเขาบ่อยๆ เขาก็เสียสมาธิบ่อยๆ ทำให้คุณไม่ต่างอะไรกับสิ่งที่ขัดของความเจริญในสายตาเขาเลย และในที่สุดก็เห็นว่าการไม่มีคุณอยู่น่าจะทำให้ชีวิตเขาดีกว่านี้ หากคุณยังทำตัวเป็นมลพิษในชีวิตเขา แม้คุณจะทุ่มเทความรักกับใคร แต่อย่าคาดหวังว่าคุณจะได้รับความรักกลับมา มาเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่ดีกว่า เพื่อคนที่คุณรักกันเถอะค่ะ ซึ่งพี่จะมีวิธีแนะนำต่อ